ที่อาจจะ มีคำถามนะครับจากสังคมในเรื่องของ เอ่อการใช้แอปพลิเคชันหมอชนะนะครับ ซึ่งผม ก็อยากจะ กลับมาแล้วก็ประเด็นที่ มีคำถามอยู่ในสังคมวันนี้นะครับ เนื่องด้วยจากการพัฒนาแอปพลิเคชันหมอชนะแล้วก็มี ส่งมาให้กับทางรัฐบาลได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้ใช้โดยสบคเนี่ยในประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ผมกลับเรียนว่าระบบและการรองรับเนี่ยเราเตรียมมาแล้วทำนะครับด้วยความพร้อมในการที่พัฒนาขึ้นมารองรับพี่น้องประชาชนเนี่ยเรียกว่าเป็นหลายสิบล้านคนนะครับ แล้วการพัฒนาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นที่ต้องพัฒนาขึ้นมาเป็นลำดับนะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแน่นอนทีมอาสาก็ดีนะครับทีมที่เป็นร่วมกันนะครับที่เขาช่วยกันมาเนี่ยเขาพัฒนาตั้งแต่วันแรกขึ้นมาเนี่ย ในการพัฒนาองค์ประกอบภายแนวทางและเหตุผลหรือว่ากระบวนการในการใช้งาน หลายเรื่องนะครับ พอถึงวันนี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลมีความจำเป็นที่ต้องรับ ช่วงต่อมาใช้งานเนี่ย ปริมาณของพี่น้องประชาชนที่ใช้ก็มากขึ้นนะการรองรับของทีมงานแล้วก็ระบบ ที่จะต้องทำเป็นรูปธรรมชัดเจนคณะทำงานทีมงานเจ้าหน้าที่รับผิดชอบการดูแลข้อมูลการเก็บข้อมูลขนาดใหญ่เอาไว้ในในคลาวด์ต่างๆนะครับทั้งหมดเนี่ยต้องใช้บุคลากรใช้งบประมาณใช้บุคลากรที่ เรียกว่ามีความรอบคอบแล้วก็ทำเป็นประจำผมใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไป ที่มีข่าวออกมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะผมกราบเรียนว่าทีมงานที่พัฒนาทั้งหมดเนี่ยนะได้มีการพูดคุยกันมากับทางทีมกระทรวงดิจิทัลเนี่ย เดี๋ยวก็คงจะสอบถามท่านได้ท่านคงเล่าให้ฟังนะครับว่าเขามีความตั้งใจเองที่จะต้องส่งมอบกลับมาให้รัฐบาลเพราะเนื่องจากว่าระบบการใช้งานเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมันต้องการบุคลากรที่ทำเป็นประจำนะครับต้องการงบประมาณที่จะต้องไปดำเนินการให้ระบบทั้งทั้งหมดเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปในระยะยาวซึ่งก็เป็นเจตนารมณ์ของผู้พัฒนามาตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็เป็นกระบวนการในการที่มาร่วมมือร่วมใจกันว่าเมื่อจะเดินต่อไปแบบเป็นทางการแบบจริงจังแล้วก็ระยะยาวเนี่ยมันก็ต้องรองรับด้วยระบบอย่างที่ผมเรียนไปเพราะฉะนั้นก็เป็นกระบวนการปกติที่จะต้องโอนถ่ายหลายๆเรื่องเนี่ยมาให้กับรัฐบาลแล้วก็หาผู้รับผิดชอบตั้งงบประมาณตั้งบุคลากรหาหน่วยงานที่รับผิดชอบให้
แถลงนี้ก่อนคงจะชัดเจนกว่าเพราะจะเห็นว่าเวลาข่าวออกไปเนี่ยมันก็ มันก็จะสับสนได้ง่ายนะครับแต่ว่าแบบเนี้ยการที่มีเสียงเดียว มีการ communication ชัดเจนเนี่ยการสื่อสารชัดเจนเนี่ยเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ
ครับถือว่ามันเป็นเครื่องมือตัวหนึ่ง แต่อย่างที่ทางท่านรัฐมนตรีพูดแล้วก็ทางดร.อนุชิตพูดนะครับ โปรแกรมอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือนะครับถ้าเกิดคนไทยด้วยกันเนี่ย เราไม่มาพยายามช่วยกัน นะครับรณรงค์ให้เราใช้โปรแกรมโปรแกรมมันก็เป็นแค่เครื่องมือที่มันไม่ได้โดนถูกใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้เป็นวันที่ คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะครับ
ว่าภาระในการติดตามนะนะครับของการผู้สัมผัสทั้งหลายเราทั้งพอลดภาระคือเราไม่ต้องไปตามทั้งหมดด้วยกระบวนการใช้ทีมสอบสวนโรคตามอย่างเดียวนะครับก็มีใช้ระบบดิจิตอลเข้าไปช่วยนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับต้องต้องลงทะเบียนนะครับแอปเพราะเพราะถ้ามีแอปแล้วมันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะส่งข้อมูลไปให้ท่านได้อย่างรวดเร็วนะครับนี่เป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากก็เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยจริงก็กรมควบคุมโรคก็นั่งคู่มากับการพัฒนามาด้วยนะครับ
การดูแลข้อมูลอะไรต่างๆ นี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นไปตามนะครับเงื่อนไขที่เราได้ตกลงไว้กับประชาชนที่ลงแอปพลิเคชันตั้งแต่แรกนะครับ เราก็ยังจะดูแลตรงนี้ต่อไปนะครับ ก็อยากให้ความเชื่อมั่นนะครับว่าการทำงานทั้งหมดนะครับ เราก็ยังเดินหน้าเหมือนเดิม เราก็ยังมีการประชุมนะครับทำงานร่วมกับทีมพัฒนาต่อไปนะครับ เพื่อให้แอปพลิเคชันนี้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้ยังดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็จะได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้อย่างเต็มที่ครับ
ดูได้หรือเรียกมาเพื่อจะเพื่อเมื่อมีคนติดเชื้อเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ให้ความมั่นใจได้นะคะว่า ขนาดของ infrastructure ที่รองรับการใช้งานเยอะๆ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ยังเข้ม งวดกับการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่มีการนั่นนะคะ ตามมาตรฐานเลยค่ะ ก็อยากจะให้ใช้กันเยอะๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ